ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูยอด ของมูซันคิงนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหโอเคเลยนะครับ หนาก็แตกยอด สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเพื่อนๆ เพราะว่านางอยู่ในตะกร้านะครับอยู่ในตะกร้า ในตะกร้าเราจะเพาะในตะกร้าเรานี่ก็จะมีแต่สารปรับปรุงดินอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับสีแดงๆนี่นะครับเป็นดินแดง ที่ เพื่อนๆซื้อไปนะครับที่เพื่อนๆซื้อไปนะครับนี่ ซื้อทุเรียนไปนะครับถ้าเพื่อนๆแกะถุงดู เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นดินแดงนะครับติดมือเลยนะครับถูกมือเราก็จะติดมือเลยนะครับ นี่เราก็มาดู ครับมันออกฤทธิ์ขนาดไหนนะครับ นี่ครับนี่เป็นมูซานคิงนะครับเพื่อนๆเป็นมูซานคิง นาก็โอ้โหแตกยอดแบบ สวยงามพระรามแปด เพื่อนๆสนใจสารฝันปรับปรุงก็โทรมาได้นะครับ 062 567 8114 นะครับมีเก็บเงินปลายทาง ครับเพื่อนๆแล้วก็ หญ้านอกตะกร้าเราก็จะยังไม่ตัดนะครับ อันนี้หญ้านอกตะกร้านะครับเพื่อนๆ ในตะกร้าไม่มีหญ้านะครับ ตะกร้าก็ สูงประมาณ 40 เซนหรือ 30 เซนนะครับนี่ครับจากนี่ครับ เดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนเราก็จะทำโค นี่ครับทำโควันนี้ครับ ลงวันนี้ อันนี้หญ้ามันขึ้นแบบนี้อยู่นอกตะกร้านะครับคือ เราจะไม่ตัดครับปล่อยให้มันคุมโคน ตะกร้าไว้นะครับคุมความชื้นของหน้าร้อนนะครับเพื่อนๆของหน้าร้อนครับคุมไว้เลยครับ โอเคครับ เป็นมูซันคิงนะครับเพื่อนๆนาก็ สวยงามพระรามแปดเลยนะครับ นี่ครับ ด้วยสารฝันปรับปรุงดินของเรานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะใส่สารฝันปรับปรุงดินอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆมันก็ต้องมีการฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยไฟด้วยนะครับ มันก็ต้องมีหลายองค์ประกอบนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยงามจัดเลยครับเพื่อนๆสารฝันปรับปรุงดินของเราก็ มี จำหน่ายนะเก็บปลายทางนะครับเพื่อนๆสนใจทักมาได้นะครับ 062 5678 นะครับ ก็ใส่ไว้ในตะกร้าเลยนะครับใส่ไว้ในตะกร้าเลย ที่ปลูกน้อยๆนะครับปลูก5ต้น3ต้นปลูกไว้ ทานเองอะไรประเภทนี้นะครับ ก็จะโอเคอยู่นะครับ นี่ครับหญ้าในตะกร้าแล้วก็ถอนมันก็จะถอน ง่ายอยู่นะครับถอน อาจจะนอกตะกร้าถ้านอกตะกร้าเราก็ไม่ต้องไปถอนครับ ถือลักษณะนี้ อย่างนี้ไม่ต้องไปถอน ครับคืออยู่นอกตะกร้าไม่ต้องถอนนะครับเพื่อนๆ ให้มันโตแล้วให้มันคุมไว้ เดี๋ยวฝนหน้าเราค่อยจัดการนะครับ นี่ครับมันเป็นหน้าดินแดงนะครับเพื่อนๆหน้าดินแดง ที่ นี่ครับที่เพื่อนๆซื้อไปแล้วมันจะเป็นสีแดงๆติดมือนะครับ เป็นดินนี่ครับนี่ รากของทุเรียนนะครับ เราก็คุมโคนคุมด้วยใบตองไว้นะครับ คุมใบตองไว้ คุมความชื้นเลยครับมันจะเข้าหน้าแล้งแล้ว สนใจก็ทักมาได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ทำคลิป ต่อไปนะครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับ